สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กัน <laughs> คือ what อะไรวะเนี่ยก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox ใน map Skibidi Toilet Battle กันนะผมทุกคนโอ้เย่ เอาละครับผมทุกคนอันนี้มันคล้ายๆ map ที่พี่เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะผมโอ้โหเขาบอกว่า Battle Battle ครับผมมาดูดิเมื่อกี้เสียงร้องอะไรวะอ๋อกดเงี้ยได้เลยเหรอ เอ้ยอะไรวะ <laughs> ใครมาเด็กปากโอ้โหใครมาเด็กปากโอ้ใครมาเด็กปากโอ้ย ว้าว นี่มันแหกปากจนตุยเลยเหรอเนี่ยโอ้ยแล้วเราจะเอา Skibidi ยังไงวะเนี่ยเราต้องปีนขึ้นไปเราต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมนี่เฮ้ยโอ้โหกดไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวมันกดได้หมดเลยเอ้ยเอ้าโดนอีกแล้ว โอ้ ใครมันแหกปากโอ้ โอ้ เฮ้ยนี่เรากำลังจะตุยเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ โหพี่เป็น skibidi toilet ตาแดงเจ๋ครับผม อะไรอีกวะ ใครจะอะไรอีกนี่เราบินได้บินได้โอเคครับผม บินได้ครับผม ไกลอยากเอาเสียงร้องแหกปากซะหน่อยตรงนี้ข้างล่างมีอะไรบ้างโอ้โห โอ้เอาเช้าแล้วเหรอเช้าเร็วว่ะเฮ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วตอนนี้บาตูก้าบาตูก้าบาตูก้าโอ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไอ้นั่นแหละยิงไปยิงไปเอาละครับผมตะกี้ไอ้ skibidi toilet ยักษ์เหรอ โอ้ยเอ้า โดนเลยวะอะไรวะ <laughs> โอ้โหมั่วไปหมดแล้วครับผมตอนนี้เฮ้ยมีม็อบอะไรแบบแจ๋วๆบ้าง Skibidi นี่ G-Man เอาละครับผม มีกลายเป็น G-Man ว่ะโห เดี๋ยวมันมีเยอะอยู่นะเฮ้ยนี่ Warhammer มีเดี๋ยวเป็น G-Man ไปก่อนละกันเป็น G-Man ไปก่อนละกันครับผมไหนเอาบาทูก้าบาทูก้าใช้ไม่ดีเลยจริงๆเอาดาบ Star Wars ดีกว่าเอาดาบ Star Wars ดีกว่าโอ้โหไอตัวจิ๋วไอตัวจิ๋วไอตัวจิ๋วเก๋คิดว่าจะตีกับฉันได้โอ้โหมันขึ้นหัวมันขึ้นหัวนี่ไงเป็นไงเจอแสงเลเซอร์ <laughs> โอ้ G-Man ใช้ดาบเลเซอร์ว่ะทุกคนว้าว ว้าวมาดิงั้นก็บวกข้างล่างได้แล้วดิครับผมอุ้ยตอนนี้เพื่อนกำลังซัดเลยครับผมต้องช่วยเพื่อนไหมต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนโอ้โห โอ้โหนี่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 แกทำเพื่อนฉันแกทำเพื่อนฉันนี่เป็นไงดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์วู้ฮู้วู้ฮู้อุ้ยอุ้ยเราเลือดจะหมดแล้วอุ้ย skibidi toilet คูบอดี้ก็มา Grimace Shake ก็มาเกจะทำอะไรฉันได้อะก็เกจะทำอะไรฉันได้ก็มาดิก็มาดิโอ้โหเอาจะพาจะพาจะพาดูเลยโอ้โหลุงนี้เราเอาบาซูก้ามาก็ดีที่สุดแล้วนี่นี่เป็นไงปาดดู step ปาดดู step ปาดนี่ม้วนตัวม้วนตัววบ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 โอ้ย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 อะไรอะไรอะไรกิมิกอะไรวะอะไรวะ What ไอ้เมื่อกี้อยู่ดีๆพี่ก็ไปกิมมิกครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ยนี่ Skibidi Toilet God ว่ะเฮ้ยว้าวมันน่าจะมีพลังของแต่ละตัวเนาะอันนี้เราเอาได้แบบเป็นม็อบมันเฉยๆครับผมเฮ้ยเอาโดนละโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหอาวุธก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มีเดี๋ยวตูบินก่อนแป๊บหนึ่งตูไปขออาวุธก่อนโดนแน่บ้า โอ้โหมาดีมาดีมาฟูน แอกเอา ไปไหนหมดนี่นี่ไงนี่ไงแอกชั่นไงท่านไงท่าน ใส่ครบทุกนัดใส่ครบทุกนัดเอาละไอ้ นี่โอ้โหเข้ามันบ้างปะวะเข้ามันบ้างปะวะเข้ามันบ้างปะวะ โอ้โหเหมือนจะไม่เข้า เหมือนจะไม่เข้าเหมือนจะไม่เข้าโอ้โหเดี๋ยวขอของใหม่ปืนนี้ใช้ได้ไหมวุบลงมาลงมาหุ้ยโอ้โหยังรอมันยังรอเราอยู่นี่ไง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 นี่นี่โอเค วู้ฮู้ เฮ้ยนี่มันปืนวาร์ปเหรอวะ ว้ามันโหดเกิน เฮ้ยแก ทำอะไรเพื่อนฉันนี่ไงบาตูก้าไปดีโอ้โห โคตรแรงครับผม โอ้ยแล้วอย่างนี้ Skibidi Toilet จะทำไงวะเนี่ยโอ้ยด้วยพลังของ God Damn เข้าไว้เรียบร้อยไปเด้โอ้โห เอาละผมตอนนี้เรียกว่าครอง map จากไอ้พวก Skibidi แล้วทำอะไรเพื่อนฉัน นี่ไงนี่ไงแกทำอะไรเพื่อนฉันอุ้ยอีกนัดอีกนัด reload เด้อโอ้โห Evil Skibidi Toilet นี่ไงนี่ไง อีโอ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนนี่ต้องเอ้ยอันนี้บ้างอันนี้อันนี้ นี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้โห Skibidi Toilet ตัวใหญ่ครับผม เอาปืนมิติไป เอาปืนมิติไปเอาปืนมิติไป ฟึบ เรียบร้อยครับผมวู้ หายไปในมิติกาลเวลาโอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีใครทำอะไรได้แล้วโอ้โห เฮ้ยมันแค่ warp ไปอยู่ตรงอื่นหรือเปล่าวะใช่ดิโอ้โห อันนี้ดีกว่าบาตูก้าบาตูก้า ขอเน้นๆนะขอเน้นๆนี่ เอาละครับผมเฮ้ยนี่ไง Skibidi โอ้โหหัวใหญ่เหรอหัวใหญ่เหรอเองอะเฮ้ยหัวหอมอะหัวหอมเหรอหัวหอมเหรอจะสู้กับ Skibidi Toilet God ได้ยังไง ว้าเฮ้อโอ้โห ดีครับผมบินบินแล้วก็ถอยหลังยิงอุ้ยเอาละครับผมมันไล่เพื่อนแล้วมันไล่เพื่อน อุ้ย ความแม่นมันไปไหนวะเนี่ยนี่ไงนี่เฮ้ยโหโดนไล่โดนไล่ ไอ้โห Skibidi Toilet ตัวน้อยเกไม่ต้องเข้าร่วมวงไม่ต้องเข้าร่วมวงอย่าเจอ นี่ไงอีกทีเดียวเท่านั้นครับผมโอ้ เอ้ยเอ้า What โอ้โหเมื่อกี้โดนเลยวะ <laughs> อุ้ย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 อันนั้นเพื่อนเหรอว่าโดนตัวดังนั้นเลยเว้ยนี่ Warhammer เอา Warhammer ตัวท้ายดิ Warhammer มาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ใช่ว่ะใช่ว่ะ แล้วเห็น Warhammer อีกตัวหนึ่งอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่มีค้อนครับผม นี่แหละ Warhammer โอ้ยมันมี skibidi ขึ้นมาข้างบนได้ไงถ้าเป็น Warhammer เราก็ต้องใช้ค้อนครับผมเฮ้ยนี่ skibidi toilet หัวใหญ่มาเกมานี่ไงเจอค้อนพิฆาตเจอค้อนพิฆาตนี่ไงนี่ไงพลังค้อนมันมีพลังอื่นบ้างไหมวะถามจริง นี่ไงนี่ไงเราสามารถใช้พลังอื่นได้ไหม control S โอ้โห ใครมันร้องอีกยะโอ้โหใครมันร้องอีกยะวะ โอ้โหต้องหนีต้องหนีเลยครับผม อุ้ย ใครมันร้องเข้าร้านแมคโดนัลล์ก่อนใครมันร้อง <laughs> นั่นมันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่เราต้องทุบทุบมาดิทุบมาดิโอ้โหทุบทุบดิทุบดิเรียบร้อยครับผม โอ้โหอย่างโหดเลยอย่างโหดเลย Warhammer ปุ๊บนี่ไงนี่นี่นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเราได้ทุบจริงหรือเปล่าวะหรือคนอื่นเขาเฮ้ยเรานี่เลยเรานี่เลยอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยเจ้าส้วม คือยังไง เอ้า โอ้โหกดปุ๊บแปลงร่างเป็นเจ้าส้วมเลยโอ้โห โอ้เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วโดนพลังเลยวะ พลังใครร้องนี่ไงนี่ไงโอ้โหเรากลายเป็น skibidi toilet แต่นี่ไม่ใช่ม็อบครับผมไม่ใช่ฮะเพราะว่าเราของมามันยิงไม่สนเลยว่าอะไรอะไรอะไรดีอะอะไรดีอะอะไรอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาแกคิดว่าฉันเป็น skibidi ตัวจริงเหรอฉันบอกไอ้โอ้โหโดนอมอีกแยะไอ้ตัวนี้มันอมตลอดเลยเว้ยเดี๋ยวเอามาเล่นบางที ไอ้ อะไรวะ <laughs> มันโดนอะไรนักหนาวะเนี่ยเอา Speakerman บ้างครับผม มันน่าจะมีพลังเนาะมันน่าจะมีพลังอย่างที่บอกครับผมอันนี้ต้องเป็นพลังเสียงนะถึงจะเข้าที่สุดพลังเสียงนี่ไงตีกระคุยโอ้ยโดนตบอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหเพื่อนตบแบบนี้ นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 จัดการจัดการนั่นละนั่นละนี่เป็นไงเป็นไงเจอพลังเสียงเจอพลังคลื่นเสียงแล้วมันทำอะไรเพื่อนได้ไหมเนี่ย มันทำอะไรเพื่อนได้ไหม ไอ้ใหญ่นี่ใหญ่เพื่อนไม่เป็นไรเลยครับผมนี่ไงนี่โอ้ยเพื่อนกลายเป็นเฟรดดี้ เอาละครับผมโอ้โหพลังเคลื่อนขึ้นเสียงไอ้โอ้โหโดนโอเมีย อะไรวะ <laughs> ดูโดนโอมอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้บัวกันหมดแล้ว นี่ไอตัวสีชมพูไอตัวสีชมพูโดนก่อนเลยเอ้าไอตัวสีชมพูหายไปอีกแล้วหายไปอีกแล้วโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้เฮ้ยหรือถ้าว่า Speakerman ถ้าเกิดใช้อันนี้บ้างมือตบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอามือตบเอามือตบลงมานั่นละนี่เป็นไงเป็นไงอุ้ยไปเอ้ยมาดิมาดินี่นี่ตบให้หมด เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดน เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ ไป โดนมือตบโดนมือตบ เฮ้ยหัวกล้องนี่ไงโดนมือตบไปดี <laughs> เฮ้ยเล่นดีก็สนุกดีเฮ้ยนี่ไงโดนมือตบไปดี <laughs> เฮ้ยเล่นมือตบก็ดีเว้ยเฮ้ยสนุกดีเว้ย ใครใจคอนนี่ไงใจคอนเหรอใจคอนเหรอ <laughs> โอ้โหนี่ TV Man TV Man ว้าวโอ้โหเป็นไงอะ วู้ฮู้ เฮ้ยได้อยู่ครับผมเอา TV Man ต้องลงเลยครับผมอย่างนี้เอามาดิ skibidi toilet เอาแข็งแข็งไปดิหุ้ยแข็งไปดินี่แหละครับผมพลังที่เหมาะกับ TV Man เพราะว่า TV Man นั้นโอ้โหชอบแช่แข็งครับผม มาดิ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 โอ้ยแข็ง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 เอางงเลยงงเลยอาจจะว่าอาจจะโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาละหุ้ยลองไปตบตัวใหญ่ดูบ้างลองไปตบตัวใหญ่ดูบ้างเอาละถ้าใช้ดาบไม่ได้ โอ้โหดาบฟันไม่ค่อยดีนี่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 ไงแข็งไม่ดีโอ้โห ไม่แข็งเอ้ยมันไม่แข็งวะ เอ้ยมันไม่แข็งไม่แข็งวะโอ้โหตัวใหญ่เฮ้ยไอ้ไงนี่ไงนี่ไงตบแบบถอยๆดิตบแบบ เอ้ยโอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะโอ้ยแข็งแล้วแข็งแล้วโอ้ตัวใหญ่ก็แข็งตัวใหญ่โอ้ยแต่ว่าจะโดนสวนกลับครับผมแต่ว่าจะโดนสวนกลับ โอ้โห มันเล่นยากจังวะฟึบ นี่ไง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 โอ้ยเรียบร้อยครับผมโอ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยแต่มือแข็งเมื่อกี้ใช้ดีมากเลยนะใช้ดีมากครับผม TV Man เราไปแล้วอันนี้หัวกล้องนี่ไง Titan TV Man โอ้โห ว้าวดูดิโคตรดีครับผม Titan TV Man ขออู้มือน้ำแข็งต่อขออู้มือน้ำแข็งต่อที่ดีที่สุดมาใครอะ อะไรอะไรอะไร <laughs> โดนเจ๊แข็งไปดิอะไรโซนิกแมนจะตบจะเหรอโซนิกแมนจะตบฉันเหรอเฮ้ยตบเพื่อนนี่มันเอ้ยโอ้โหกระเด็นเลย <laughs> ตบเพื่อนนี่ไม่น่าจะเป็นไรเนาะใช่ไหมไม่น่าจะเป็นไรครับผมเพื่อนไม่น่าจะเลือดลดเอ้ยทางนี้ก็มีเหรอ ทางนี้เป็น VIP ครับผมโอ้อันนี้เป็นแบบ VIP ครับผม มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย VIP มีตัวสไปเดอร์แมนครับผมไอ้นั่นอะไรอะหัวฟักทองเหรอตัวขาวนี่อะไรวะเนี่ยตัวดำคล้ายๆโซนิกร่างดำไอ้นี่ A อ้าวไม่ได้เล่นนาน A120 <laughs> หัวกะโหลกฟอปป้า เบนดี้ปากกาโอ้ แมวเดอะร็อกก็อดซิลล่าโอ้โหก็อดซิลล่าก็มีเหรอวะเบนดี้โอ้หลายตัวเหลือเกินครับผมอันนี้เป็นแบบ VIP มาดิมาดิมาดิ มาดิพร้อมตบดิพร้อมตบดิเฮ้ยนี่มันไททันนะเว้ยนี่มันไททันนี่ไททัน TV Man นะเว้ยโอ้โห อะไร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 ของเกวิทโอ้ยไอตัว Skibidi Siren Head มันโหดเว้ยมันโหดเว้ยแต่ก็ไม่ขนามือเราครับผมนี่ไงนี่ไงตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ก็แข็งดิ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 มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยเราโดนลุมเฮ้ยเหมือนตัวใหญ่จะเลือดไม่ลดโอ้โหลดอยู่แต่มันลดน้อยโอ้โห โหไททันทีวีแมนทนไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ทนไม่ไหวแล้วฮะตูจะโดนแล้วตูจะโดนแล้วตูจะโดนแล้ว นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงแบบสะบัด นี่ไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมหัวกล้อง Warhammer เอาละเอาละ เฮ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห มีคนใช้พลังใส่มาปึ๊บเอาละเอาละเก๋โดนด้วยไอ้จะมาดิมาดิโอ้โห เฮ้ยนี่พลังของค้อนเหรอวะเนี่ยไอ้ โอ้โคตรโหดเลย พลังของค้อนหรืออะไรวะหรือเพื่อนใช้หรือยังไงเอามานี่มานี่มาใกล้ๆนี่อยากลอง นี่โอ้โหโคตรโหดครับผมโอ้โห นี่แหละครับผม Warhammer ของจริงว้าว นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กิมมิกเจ๊เหรอกิมมิกเจ๊เหรอเอ้ยโอ้โหโอ้โหโคตรโหดครับผมคอนนี้ หัวบวกกับพลังของ Warhammer เอาละครับผมไล่ตบได้หมดไล่ตบได้หมดดิโอ้โหโขกทีเดียวโขกทีเดียวแตกหมดเลยครับผม โขกหัวไปทีโอ้โห สุดครับผมทุกคนโอ้โห Warhammer คู่กับคอนนี้บอกเลยว่าสุดจะจัดครับผมโอ้โหยังไงใครอยากเล่นครับผมเข้ามาก็ได้ครับผม Skibidi Toilet Battle ได้ผมทุกคนวันนี้ไปก่อนครับผมโอ้โหหนุกดีว่ะนี่ไงโอ้โห สุดเกิน